สวัสดีค่ะเพื่อนจ๋า สวัสดีจ้า วันนี้ยายปูพาเพื่อนๆมาชมวิวค่ะ วิวข้างบ้าน อันนี้คือภูเขาที่เอ่อเส้นทางที่จะไป Black Mountain นะคะเพื่อนๆจ๋าเห็นไหมคะเดี๋ยวยายปูจะซูมให้ดูนะคะเห็นไหมคะจะเป็นเทือกเขาดำทะมึน นี่ค่ะ ก็จะเป็นอย่างเงี้ยค่ะ มีจะมีเมฆฝน แล้วเวลาฝนตกนะคะ ก็จะมีไอหมอกขึ้นมาสวยสวยมากค่ะเพื่อนๆจ๋า อันนี้ก็เป็นบรรยากาศธรรมชาติธรรมชาติที่บ้านยายปูเนาะเนี่ยค่ะ อันนี้คือหลังบ้านเด้อจ้ะเด้อ เห็นบ่ค่ะ วิวสวยๆจ้ะเพื่อนๆ เอาวิวสวยๆมาฝากจ้ะค่ะ แต่ก็จะมีรถวิ่งอยู่เด้อ ก็จะมีรถวิ่งผ่านไปผ่านมาเป็นประจำเนาะนี่ค่ะนะคะนี่ค่ะ นี่ก็คือเนี่ยเราไม่รู้ว่าเราจะเจอไหมดูดิดูนี่ค่ะ ดูเมฆค่ะ ดูเมฆค่ะนี่จ้ะโอ้ยโอเคค่ะเพื่อน เดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวยายปุ๊จะถ่ายวิวสวยๆมาให้เพื่อนๆได้ชมอีกรอบนะคะ เพื่อนๆจ๋านี่คือวิวที่บ้านยายปุ๊เด้ออืม